อยากถามกับพระองค์ท่านเป็นอย่างมากเลย ว่าเมื่อพระองค์ท่านท้อแท้หรือแบบมีอะไรที่มาติดใจพระองค์ท่านนะพระองค์ท่านจัดการกับความรู้สึกนั้นอย่างไรคะ
ความท้อแท้ความน้อยเนื้อต่ำใจเนี่ยเป็นเรียกว่า ก็ไล่มันออกไป เพราะมันเป็นของธรรมดา เข้าความฮึกเหิมในทางที่ถูกเอาความคิดที่ดีมาเช่นว่า เราเช็คสต็อกว่ามีอะไรดีๆอยู่ในใจเราบ้าง เรามีอะไรที่มีอะไรดีๆอยู่ในตัวเราบ้าง เรามีหน้าที่อะไรบ้าง แล้วความสุขที่เราเคยมีมันมีอะไรบ้างก็มาหักล้างความท้อแท้เรื่องท้อแท้เป็นของธรรมดาเห็นมันเป็นเรื่องที่มัน ถ้าไปยกตัวขึ้นมาสูงๆไอ้ความท้อแท้มันก็แพ้ไปเองแต่จะบอกว่าไม่มีความท้อแท้ไม่มีความ เอ่อเสียใจก็ทุกคนก็มี คิดว่าทุกคนก็มีเหมือนกันแต่เราก็จะต้องเอาชนะด้วยอุดมการณ์ที่ถูกต้อง